สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ที่เพชรยนต์นะคะวันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะรถเพิ่งมาจอดเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ Toyota Fortuner มาใหม่อีกหกคันเลยนะคะรถเก่าอีกสิบคันนะคะเราได้ขายออกไปหมดแล้วภายในไม่กี่วันนี้เองนะคะเราได้เอาเข้ามาใหม่แล้วนะคะหกคันด้วยกันนะ Toyota Fortuner นะคะบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะอยู่ในเรทราคาที่ แปดแสนปลาย เก้าแสน ขายดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะว่า เราเอาเข้ามาสภาพยังไงนะคะ นะคะของเรานะคะรับเข้ามาสภาพนี้เลยสภาพดีงามทุกคันแน่นอนนะคะพร้อมขายพร้อมใช้งานนะคะเราไม่เอารถตัดต่อตัดแต่งมานะคะรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายกับลูกค้าแน่นอนค่ะนะคะดูของเราเลยนะเราขนทีนึงเป็นรถเทรลเลอร์เลยนะคะ Toyota Fortuner นะ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะคะปี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะคะราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะบอกเลยว่าราคานี้นะคะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องผ่อนกันเลยนะคะ ไม่ต้องดาวน์กันเลยนะคะขอโทษทีนะคะ รับประกันเลยนะคะเรื่องโครงสร้างนะคะไม่เคยพลิกคว่ำหนักจมน้ำตัดต่อชนหนักถึงคานแน่นอนนะคะเราเอาเข้ามานะคะสภาพนี้เลยนะราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะบอกเลยว่าไมล์เนี่ยแสนต้นๆนะคะ ไมล์นี่หนึ่งแสนต้นๆเองนะคะ การันตีแน่นอนนะคะรถคัดเกรดทุกคันนะคะ ดูเลยนะคะว่ารถของเรานะคะไม่มีตัดต่อมาแน่นอนนะคะการันตีทุกการันเตอร์แน่นอนเราขนรถเข้ามาทีนึงนะคะเป็นเทรลเลอร์อย่างนี้เลยนะคะ รถพวกนี้นะคะเป็นรถบริษัทนะคะรถปลดระวางนะคะรับประกันเลยเรื่องโครงสร้างต่างๆนะคะว่าไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ book service ครบแน่นอนนะคะลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถนะคะเช็คเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะคะ ของเรานะคะเช็คที่มาที่ไปได้เลยนะคะว่ามาที่ไหนมายังไงตรงไหนบ้างอะไรยังไงเข้าศูนย์กี่ครั้งมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะคะ รถพวกนี้นะคะการดูแลนะคะเป็นการดูแลของบริษัทเลยนะคะ maintenance ดีมากๆนะคะการดูแลรักษาเนี่ยดีสุดๆเลยนะคะ Toyota Fortuner ของเราบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีสุดๆนะคะที่ขายดีสุดๆเลยนะคะก็ว่าได้นะ Toyota Fortuner ของเรานะคะมาชมได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะเสรีไทย เก้าสิบห้า ร้านสุดร้านติดอยู่ริมถนนใหญ่นะคะเปิดทุกวัน นะคะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ Fortuner นะคะสภาพดีๆอย่างนี้นะคะเรามีเอาเข้ามาให้กับลูกค้าเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นะบอกเลย ราคานะคะเริ่มต้นเพียงสี่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เราอัปเดตให้กับลูกค้าดูสดๆร้อนๆเลยนะคะว่าเรารถของเรานะคะการันตีแน่นอนนะว่าใหม่นะคะพร้อมใช้งานพร้อมขายนะคะสภาพเข้ามาเนี่ยเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะเอาไปใช้เที่ยวปีใหม่นะคะไปใช้เที่ยวสงกรานต์หรือปีหน้านะคะเทศกาลปีหน้านะคะมาเลยนะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะเรามีให้ท่านเลือกเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋งสี่ประตูตัวแคปรถตู้ตัวตอนเดียวนะคะเรามีให้ท่านเลือกมากมายเลยนะคะ ดูค่ะนะคะเรานะคะ คัดเลือกรถมานะคะอย่างดีงามเลยนะคะเรามีทีมงาน marketing รับซื้อรถนะคะ คัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะ marketing ของเรานะประสบการณ์เยอะมากๆเลยนะคะมากกว่าสิบปีเลยนะคะเรารับประกันเรื่องการคัดรถมาอย่างละเอียดแน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะใครอยากชมนะคะอยากติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกนะคะศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หกนะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเรากล้าการันตีแน่นอนนะคะคุณลูกค้าขา นะคะ มาชมได้เลยนะคะเบอร์เอมมี่ทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะคะว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะ อ่านะคะอาจจะมีรอยบุบ รอยอะไรนิดหน่อยนะคะเป็นภาษาของรถมือสองนะคะแต่เรื่องสภาพนะคะโครงสร้างเนี่ยเราร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะคุณลูกค้าขานะคะ แล้วพบกันนะคะที่เพชรยนต์นะคะติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูภาพสุดท้ายของเทรลเลอร์นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาชมได้เลยนะคะเป็นรถบริษัทคัดเกรดแท้ทุกคันแน่นอนค่ะนะคะคุณลูกค้าขาเพชรยนต์ของเรานะคะการันตีแน่นอนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอบถามกันมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ